มันเป็น จริงๆแม่แซมอ่ะ อ่าเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนเนาะแม่แซมไม่ได้เคยมาพูด เรื่องหลังบ้านเนาะว่า ว่าก่อนหน้าที่จะมาอยู่กับโตเกียวอ่ะแม่แซมผ่านอะไรมาและเจออะไร แม้กระทั่งเรื่องครอบครัวเพียงแค่ได้แจ้งว่าพ่อป่วยเนาะไม่ได้บอกสถานการณ์ว่า ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่พอมันมันเกิดเรื่องแล้วมันเป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องต้องทำแล้วก็ออกมาเพราะว่าแม่แซมกลัวหนึ่งมันมีผลกระทบต่องาน ถ้ามันมีผลกระทบต่องานนั่นหมายถึงรายได้ที่จะมาเลี้ยงดูครอบครัวและใช้หนี้ใช่ไหมคะสองกลัวมีผลกระทบต่อค่าย ก็เลยโอเคคุยกันกับบอสอะไรเงี้ยค่ะขอออกมาพูดว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรนะคะ ก็ เรื่องครอบครัวเป็นมายังไงแล้วก็ตอนนี้ยังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ จริงๆที่ที่ได้เริ่มมาไลฟ์ขายของ ก็ ก็เพราะเหตุผลนี้เพราะเพื่อผู้ติดตามเพิ่งเริ่มต้นแซมบอกเจ้าหนี้แซมทุกคนค่ะว่าแซมกำลังสร้างตัวตนขึ้นมากำลังลุกขึ้นมา กำลัง อ่า พยายามต่อยอดจากงานที่ทำ อาศัยฐานของ เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านให้ให้คนรู้จักแล้วก็ พยายามจะเปิดอ่าโอ้ยขอบคุณนะคะพยายามจะเปิด อ่ารายได้จากบ้านฟ้าขายของใน TikTok อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ก็เลยอ่า เริ่มได้ขายของแล้วก็ถ้าสังเกตทุกคนจะรู้ว่าแม่แซมเนี่ยคือบอสอนุญาตให้รับงาน รับงานได้ รับงานนอกได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ยังทำงานนอกได้แล้วก็มีมะเดี่ยวที่ดูแลงานในใน โตเกียวแทนแต่ว่างานนอกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานเจ้าสาวค่ะแล้วก็ เป็นงานเจ้าสาวที่เรายังสามารถ ทำงานทางค่ายได้ควบคู่กันไปเหมือนที่ผ่านมานะคะ คือ ของของแม่แซมเนี่ย สังเกตทุกคนว่ามันจะมีบางวันที่แม่แซมลาไปไปแต่งหน้าเจ้าสาวบางวันที่ไปออกอีเวนต์อะไรอย่างนี้ ค่ะ ประมาณนี้ก็เลยอันนี้ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่มาขอบคุณขอบคุณกำลังใจจาก ทุกๆคนมากๆมากๆจริงๆ แซมไม่เคยได้รับกำลังใจมากมายขนาดนี้นะคะปกติแซมอยู่ที่บ้านก็จะ ได้แต่กำลังใจจากครอบครัวให้กำลังใจกันเองกับแม่อย่างเงี้ยครับเมื่อวานคุณแม่โทรมา คุณแม่ก็ร้องไห้ ตอนอยู่ในลิฟต์กับน้องน้องยูรินะคะกับกับป๊อกกี้คุณแม่บอกว่าสงสารที่ลูกต้องมาเจอเรื่องราวต่างๆเนี่ยแต่ว่าแล้วแต่ว่าที่ผ่านมาน่ะแซมทำงานของแซมเพราะแซมจะไม่เอาปัญหามาให้กับบอสไม่เอาปัญหามาให้ค่ายนะคะพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายเพราะแซมคิดว่าโอกาส โอกาสตรงนี้มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะที่ที่แซมได้ได้ทำงานตรงนี้แล้วก็ได้ดูแลทุกคนนะคะ ก็จริงๆเมื่อวานแบบตื้นตันทำอะไรไม่ถูกคิดคิดคิดเยอะไปหมดเลยว่าต่อไปมันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า คือแม่แซมอยากจะบอกทุกคนว่าว่าเจตนาคือเราไม่ได้มีเจตนาที่ที่ไม่ดีค่ะเรา เรามีเจตนาที่ดีแล้วก็เรายืนยันกับทุกคนเลยกับทุกคนเลยจริงๆนะคะถามเขาได้บางคนที่มาเม้นในไลฟ์สดอ่ะ บางคนที่เขามาเม้นมาพูดแม่แซมก็ทยอยคืนเขาเรื่อยแล้วก็แจ้งเขาตลอดนะคะไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะแจ้งเขาตลอดพูดคุยกับเขาตลอดแซมแซมไม่ไม่ไม่ได้หนีหายไปไหนค่ะอ่า เพราะว่าแซมบอกทุกคนว่าตอนนี้แซมกำลังลุกขึ้นมาใหม่แต่เพียงแค่การลุกของแซมอ่ะ มันต่างจากคนอื่นค่ะเราเราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ไม่ได้เริ่มนับหนึ่งแต่ว่า แต่ว่าเราเราอ่า เริ่มต้นจากติดลบจริงๆอย่างนี้ค่ะแม่แซมก็เลย ก็เลยได้ออกออกมาพูดมาแต่ว่าจริงๆอ่ะคือไม่ไม่ไม่ได้บอกทุกคนเลยว่า เวลาแม่แซมทำงานแม่แซมทำงานเป็นปกติและเต็มที่กับงานเหมือนที่ทุกๆคนเห็นค่ะแต่ว่าอ่าแม่แซมไม่ได้เอาเอาเอาปัญหาของตัวเองมาให้กับคนอื่นมาปล่อยพลังลบให้คนในค่ายอันเนี้ยแม่แซมไม่ทำนะคะ มีปรึกษาคือปรึกษาพี่หนุ่มพี่โบ๊ทโกกิกับบอสมีสี่คนนี้ที่คุยเรื่องนี้เรื่อยมาและบอสรับรู้ตั้งแต่แรกค่ะบอสบอสรับรู้ตั้งแต่แรกจริงๆ นะคะก็นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ที่แม่แซม ใช่ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณสำหรับน้ำใจและกำลังใจที่มีให้มันมันมากเหลือเกินแม่แซมตื้นตันมากๆจนได้คุยแต่ว่าแม่แซมก็ปรึกษากับบอสตลอดค่ะว่า ว่าอ่า จะไปในเวไหนต่อบอสว่าแม่แซมทำหน้าที่ของแม่ได้ดีอยู่แล้วและดีมากๆด้วยสำหรับบอสนะ แม่แซมทำหน้าที่ของแม่ต่อไปแล้วก็ เพิ่มช่องทางที่เป็นรายได้เดี๋ยวบอสจะดูให้ว่าแม่แซมปักตะกร้าแม่แซมไลฟ์ยังไงแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็ทุกอย่างมันถามว่ามันกำลังดีขึ้นไหมมันกำลังดีขึ้นแน่นอนค่ะเพียงแค่มันต้องใช้เวลาเนาะ แม่แซมพยายามมองคนที่เขา เขาไม่ไม่มีโอกาสและไม่ได้รับโอกาสสำหรับคนที่เจอเรื่องกับแม่แซมเหมือนเหมือนแม่แซมในเมื่อปีก่อนนะคะที่เกิดเรื่องที่มันแบบหนักเหลือเกินถูกทุกช่องทางอะไรอย่างเงี้ย จนจนได้มาประกาศจนคนแชร์เป็นพันเลยค่ะตอนตอนนั้นเพราะว่าอยู่ขอนแก่นน่ะคนรู้จักแม่แซมเยอะเพราะแม่แซมอย่างว่าแม่แซมทำงานแล้วไม่ไม่เคยพลาดกับงานแม่แซมตั้งใจทำงานตลอด นะครับเพราะแม่แซมคิดว่าลูกค้าทุกคนงานทุกงานมันคือรายได้มันคือสิ่งที่ทำให้เราต่อต่อยอดในงานต่อไปก็พยายามทำอย่างนี้มาเรื่อยมานะคะก็ นั่นแหละค่ะก็เลยได้ได้ออกมาพูดแต่แต่แต่ดีอยู่นะคะที่ได้มาพูดได้มาอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต่อไปเราจะทำยังไงนะคะ ทั้งขอโทษนะคะทุกคนแล้วก็ขอบคุณ สำหรับกำลังใจมากๆค่ะ ขอบคุณบอสเลยนะคะเป็นอันดับแรกที่ที่ให้โอกาสแม่แซมนะคะอ่าตอนนี้ก็เดินปกติอะแม่แซมก็แบบ จริงๆแล้วหลายคนบอกว่าแม่แซมอยู่อยู่เบื้องหน้าแม่แซมยิ้มแย้มเป็นเป็นเป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะให้ทุกคนจริงๆอันนี้ไม่ได้เสแสร้งหรือแกล้งทำนะแม่แซมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วถ้าถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรือได้สัมผัสอะทุกคนจะรู้ว่าแม่แซมเป็นคนแบบนี้แล้วก็จะเป็นคนที่พยายามไม่เอาพลังลบมาปล่อยให้คนอื่นไม่ได้มาบอกว่าตัวเองมีปัญหาหรือครอบครัวเรามีปัญหานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ แม่แซมคิดว่าโอกาสตรงนี้ที่แม่แซมได้รับอ่ะมันก็มากมากๆแล้วจริงๆแล้วแม่แซมจะทำโอกาสตรงนี้ให้ดีและพยายามต่อยอดให้ได้ค่ะ ประมาณนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอาจจะ อ่านเม้นต์ได้ไม่หมดเหมือนทุกวันนะคะเพราะวันนี้เม้นต์เม้นต์เยอะมากพี่ลักกี้ขอบคุณมาก แม่ แม่จะทำงานตรงเนี้ยแต่แม่แม่สัญญากับบอสและพูดกับบอสเสมอนะคะเพราะเมื่อวานบอสก็โทรมาเรื่อยๆตั้งแต่ก่อนไลฟ์จนหลังไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะก็คุยกันอะไรเงี้ยแม่ก็ว่าบอสบอสบอสบอกว่าแม่ทำหน้าที่ของแม่ได้ดีมากๆอยู่แล้วดูแลลูกๆทุกคนดูแลบอสดีอยู่แล้ว ขอให้แม่เป็นแบบนี้ต่อไปแม่ก็บอกบอสว่าแม่สัญญาว่า งานตรงเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ได้แบบมันมันมันการทำงานตรงเนี้ยมันออกมาจากใจและมันเป็นสิ่งที่แม่ทำจริงๆแม่ก็อ่า จะทำมันต่อไปแล้วก็ทำให้ดีที่สุดสัญญาว่าจะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดนะคะพี่ตีสวัสดีค่ะพี่นานาสวัสดีทุกคนนะคะ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากขอบคุณนะคะที่ช่วยสั่งผลิตภัณฑ์ของแม่แซมอ่า แม่แซมก็จะพยายามมาขึ้นไลฟ์มาพูดคุยวันละออเดอร์สองออเดอร์ก็ยังดีเก็บเก็บเล็กผสมน้อยเพราะแม่แซมคุยกับบอสเสมอว่าตั้งแต่แม่แซมปักตะกร้าได้อะรายรายได้ตรงนี้มันก็สามารถเอามาช่วยแม่แซมวางแผนไว้ว่ารายได้จากตรงนี้จะเป็นรายได้ที่ที่ดูแลคุณแม่ดูแลคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะเพราะที่บ้านคุณพ่อแกก็ไม่ฟื้นเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆแม่แซมจะลงรูปแล้วก็แต่ก่อนแม่แซมไม่ได้ลงเนาะเพราะว่าไม่อยากปล่อยพลังลบใส่ใครแต่ตอนนี้ทุกคนรู้เรื่องแล้วเดี๋ยวก็อาจจะให้เห็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันเนาะว่า ว่าโอเคคุณพ่อแม่คุณพ่อก็ยังสู้นะคะคุณพ่อก็ไม่ได้จากไปไหนแกก็ยังอยู่บ้านแกก็ยังสู้ที่บ้านแม่ก็สู้น้องก็สู้อย่างเงี้ยค่ะก็แบบ ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยทุกคนก็เอาใจช่วยแม่แซมอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแม่แซมก็จริงๆอ่ะรู้มันทั้งรู้สึกเกรงใจแล้วรู้สึกอุ้ยยังไงดีเราแบบเราทุกคนมาทราบปัญหาเราแล้วทุกคนมา support เรามันจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แซมก็คิด คิดเยอะเลยค่ะหลายๆอย่างค่ะ อ่าสวัสดีพี่ลาเต้นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ แคปแคปหมูตอนนี้อ่าผลิตภัณฑ์ยังยังไม่พร้อมมันหมดนะคะเขายังไม่ลงสต็อกนะคะ เซรั่ม เซรั่มหาย เอาเซรั่มไปใส่นอ เซรั่มน่าจะสต็อกอ่า หมดนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแม่แซมให้พี่ป๊อกกี้โทรหาอุ้ยอ้ายแป๊บหนึ่งนะคะ แม่อนาคตกดได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขออนุญาตคุยกับบอสเฟรมแล้วก็แจ้งแจ้งบอสบิ๊กค่ะแล้วก็จะมา ปักตะกร้าแน่นอนนะคะแม่แซมจะมาพูดคุยเหมือนเดิมว่าเมื่อวานเราทำอะไรวันนี้เราทำอะไรและ เราจะไปไหนอย่างนี้นะคะแม่แซมก็จะ เซรั่มหายค่ะเพราะว่าสต็อกสินค้ายังก็หมดหมดอยู่นะคะเดี๋ยวแม่แซมป๊อกกี้ถออุ้ยให้ให้หน่อย พี่นานาสวัสดีค่ะขอบคุณ เอฟ ซี โตเกียวขอบคุณ เอฟ ซี น้องยูริขอบคุณ เอฟ ซี ซีแกมสแตมแล้วก็
ฮัลโหล
ศิลปินทุกๆคนนะคะ
ตะกร้าเซรั่มหมดเหรอ
วันนี้ อุ้ย
เอา
อุ้ย อุ้ยอ้าย คนถามหาเซรั่มเต็มไปหมดเลยอ่ะ เหมือนมันหมดใช่แล้ว ได้ค่ะ เดี๋ยวเซรั่มรอสักครู่นะคะ <coughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณมาลัยน้ำใจด้วยนะคะหลายๆคนคิดว่าเอาทำไมแบบแม่แซมไม่ไม่ปักเลขที่บัญชีไม่อะไรอย่างเงี้ยคือแม่แซมคิดว่า อันเนี้ยมันจะเป็นการที่เรารบกวน ทุกคนมากเกินไปค่ะก็คือมามอบให้ด้วยการมาอุดหนุนสินค้าอุดหนุนผลิตภัณฑ์หรืออ่าเป็นมาลัยน้ำใจแล้วแม่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนเรื่อยๆอันนี้ก็จริงๆตื่นเช้ามาแล้วค่ะรอบนึงแต่ว่า บังคับตัวเองให้ให้นอนต่อเพราะว่าแม่แซมต้องพอกลับไปถึงกรุงเทพแล้วก็ต้องขับรถจากกรุงเทพไปขอนแก่นประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะก็เพื่อความปลอดภัยของลูกๆเนาะที่เดินทางไปด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวของบอสเฟรมแม่แซมจะคุยแล้วก็ขออนุญาตบอสเฟรมในไลฟ์หน้าๆไลฟ์ถัดไปนะคะแม่แซมก็จะมาไลฟ์เรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะวันเว้นวันหรือในช่วงเวลาว่างแม่แซมก็จะมาไลฟ์มาพูดคุยกันไม่ซื้อไม่เป็นไรเลยนะคะขอแค่ได้มาพูดคุยได้ถามตอบเหมือนเดิมสำหรับคนที่ไลฟ์อ่าดูไลฟ์ของแม่แซมสำหรับคนที่ดูไลฟ์ของแม่แซมนะคะอ่าก็จะทราบว่าแม่แซมมันจะมาอัปเดตงานอัปเดตข่าวสารว่าเป็นยังไงเนาะแม่แซมก็จะอะไรน้องยูริตื่นแล้วค่ะทุกคนขึ้นเครื่องตอนบ่ายสองโมงห้าสิบนะคะเดี๋ยวประมาณเที่ยงกว่าๆก็ออกจากโรงแรมค่ะอ่าเซรั่มเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดินทางกลับกรุงเทพตอนบ่ายสองโมงห้าสิบแต่จะไปถึงสนามบินประมาณแม่แซมเช็คอินแล้วค่ะเดี๋ยวประมาณบ่ายโมงกว่าๆก็ถึงสนามบินค่ะใช่อ่าจริงๆอันเนี้ยแม่แซมก็ถามว่าสู้ไหมสู้สู้อยู่ทุกวันแล้วก็ต่อสู้มาตั้งแต่มันเกิดเรื่องตั้งแต่ประกาศว่าตัวเองล้มละลายเลยอะค่ะแบบมันล้มละลายจริงๆไม่ไม่เหลือเลยบ้านรถทรัพย์สินอะไรเงี้ยที่เราสร้างมาก็เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่วิ่งขอโอกาสวิ่งทำงานเหมือนเดิมแต่โชคดีที่แม่แซมไม่เคยทำไม่ดีกับงานค่ะก็เลยยังได้รับโอกาสงานอยู่เรื่อยๆเหมือนที่ทุกคนเห็นแล้วก็พอได้มารู้จักกับบอสบิ๊กเมื่อสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนที่แล้วแม่แซมก็เลย sensitive มากค่ะเวลาพูดถึงบอสหรือพูดถึงการเริ่มต้นที่นี่แม่แซมบอกเสมอว่าแม่แซมเริ่มต้นใหม่ที่นี่นะคะอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็มันเป็นอะไรที่มันเราเราก็ทำอยู่ทุกวันแล้วก็เราก็พยายามวางแผนจัดการให้ได้ตอนนี้ทุกคนก็ทราบเรื่องก็เลยกล้าเล่าให้ฟังคือก่อนหน้านั้นอ่ะพยายามจะไม่ปล่อยพลังลบไม่ได้มาพูดเพื่อแบบเอ้ยให้คนต้องสงสารฉันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแม่แซมก็จริงๆแบบมันเราทำงานอ่ะแล้วเราเป็นคนที่ที่ที่พยายามเวลาคนรอบข้างจะสังเกตแม่แซมได้ว่าแม่แซมอาจจะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างและเอาใจใส่คนรอบข้างทุกๆคนเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะศิลปินทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังถามน้องๆทุกคนได้อ่าแม่แซมแต่งหน้ามาตั้งแต่เรียนปริญญาปริญญาตรีค่ะอ่าเริ่มเริ่มทำอาชีพนี้มาเป็นยี่สิบปีแล้วอ่าแต่งหน้าเจ้าสาวมาเยอะมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่ที่กดสั่งผลิตภัณฑ์กันนะคะ <coughs> เดี๋ยวแม่แซมเช็คแม่แซมสไตล์การแต่งหน้าของแม่แซมอ่ะแม่แซมจะเป็นคนที่แบบแต่งแบบว่าเน้นเน้นความเราแต่งเยอะไหมเราแต่งเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าให้ให้ออกมาเป็นธรรมชาติเนาะให้ให้ดูแล้วมันดูเป็นแบบ ดูดูเรียวๆดูดูไม่ไม่ปรุงแต่งให้ให้เขาเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่หล่อขึ้นสวยขึ้นประมาณนี้ค่ะแล้วก็ อ่าแต่นอกจากตาม reference นะว่าบอสขอแบบนี้งานนี้บอสอ่าให้บอสแม่แซมแต่งครูจูนเป็นประมาณนี้ให้สแตมออกมาประมาณนี้เราก็จะดีไซน์คือแล้วแต่งานค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ด้วยผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบอส ทั้งหมดเลยค่ะของโตเกียวมิวสิคของเรานะคะทั้งหมดเลย ก็แม่แซมสัญญาว่าจะพยายามมาพูดคุย แม่แซมบอกเสมอว่าไลฟ์เนี้ยจะเป็นไลฟ์แบบ positive ตั้งแต่วันแรกที่ ที่แม่แซมไลฟ์เนาะอ่าจะเป็นไลฟ์แบบแบบ positive นะมามาถามตอบกันมาพูดคุยกันแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารของค่ายสำหรับคนที่ที่ได้ดูไลฟ์แม่แซมเรื่อยๆนะคะก็ จะเป็นไลฟ์เนี้ยจะช่องนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะปักผลิตภัณฑ์ถ้าใครหมดหรือใครต้องการเนี่ยก็กดตะกร้าได้เลยนะคะเพราะทุกผลิตภัณฑ์มีสรรพคุณที่ดีหมดเลยนะคะ <laughs> ก็จะมาพูดคุยกันเหมือนวันนี้นะคะเมื่อวานเป็นคอนเสิร์ตที่ ที่มาที่สุราษฎร์ของน้องยูริแม่แซมกับป๊อกพี่ป๊อกกี้พาน้องบินมานะคะแล้วก็ ก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก็พากันแบบถามว่าเครียดไหมกับยูริเครียดอยู่เพราะว่าน้องน้องน้องก็แบบ ผมร้องเพลงนี้ไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบฟังเพลงลูกทุ่งหมอลำมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ หัดร้องมาตั้งแต่เด็กก็เลยถนัดเพลงวาไรตี้บางเพลงน้องเคยได้ยินแต่น้องไม่เคยร้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพลงหลายๆเพลงที่ที่เราอยากให้น้องร้องออกมาที่ เอฟ ซี เมน แต่ก็น้องน้องก็ยังร้องไม่ได้ก็เลยพยายาม หาเพลงแบบหลายชั่วโมงมากถามป๊อกกี้ดูค่ะแบบแม่แซมก็มานั่งหาแล้วก็คุยกันกับลูกนี่แหละค่ะว่าเพลงนี้ได้ไหม เพลงนี้ได้ไหมก็เลยพยายามจัดเรียงสคริปต์ อ่า จัดเรียงสคริปต์ใหม่เอาเพลงที่น้องร้องได้แล้วก็เป็นเพลงที่น่าจะเป็นที่รู้จักจริงๆแนวถนัดของน้องอ่ะคือเป็นลูกทุ่งหมอลำเนาะเหมือนที่ที่ทุกคนทราบนะคะแล้วก็แต่ว่าทีเนี้ยงานแต่ละงานอ่ะมันจะลักษณะของงาน nature ของงานมันจะต่างกันไป เราก็ต้องมีปรับให้เข้ากับลูกค้าบ้างนะคะก็เลยก็เลยมีเพลงที่น้องตั้งใจแกะและตั้งใจมอบให้ อย่างเช่นเป็นเพลงภาคใต้เป็นเพลงวาไรตี้บ้างในช่วงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า อ่าเซรั่มมาแล้วนะคะ ทุกคนเอา ดึงตะกร้าใหม่ทำยังไงฮึ
อืมเราต้องออกไปเดินข้างนอกก่อน
ต้องออกมาดึงข้างนอกเหรอ
ใช่
แล้วไลฟ์สดทำยังไง
ลงไลฟ์ใหม่
ต้องถามอุ้ยอ้ายต้องลงไลฟ์ใหม่เหรอ
เราทำได้ไหม
ถามหน่อยเพราะว่า ไอ เกรงใจ เอฟ ซี อ่ะคนคนดูเยอะมากๆเลย
พี่อุ้ย
ตะกร้ามันปิวมันต้องดึงตะกร้าใหม่
ต้องออกต้องลงไลฟ์ก่อนใช่ไหม
มันมันมันดึงในไลน์ได้อยู่ลองดึงดู
มันดึงดึงไม่ได้เลยอ่ะ มันขึ้นมาเป็นไม่พร้อมใช้งานอ่ะอ๋อหรือว่า เข้าไปที่ตลาดเหรอ
ใช่
มันมันมีอีกหนึ่งตะกร้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้กล้องดึงให้
ตลาดสินค้า
โอเค
ค้นหา ถ้าดาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เออ
ดึงกันแล้วไหม
เอาถ้า
นี่แม่
ไหน นาริตะ
โซซีทู
อ๋อ
ซีโซทู
หรือ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ ทุกคน อ่า เดี๋ยวมันเผื่อมันได้ออกใหม่แล้วเพิ่มใหม่ อุ้ยอ้ายเอาเป็น เอาเป็นไลน์หน้าก็ได้ค่อยเป็นเซรั่มไหม เดี๋ยวไปหาอุ้ยอ้ายก่อน เพราะจะกลับขอนแก่นอยู่วันนี้ แล้วก็
ได
วันนี้ก็ขายผลิตภัณฑ์นี้ไปก่อนเนาะ
้ ได้จ้า
ทุกคนเดี๋ยวเซรั่มค่อยค่อยรอเป็นไลฟ์หน้าๆก็ได้นะคะ วันนี้ <coughs> วันนี้ขายโกโก้ชาเขียวแล้วก็กาแฟ แล้วก็อุ้ยมันบังบังแม่แซมไหม แล้วก็ยาสีฟันก่อนค่ะทุกคน อ่า แม่แซมสอนแต่งหน้าแนะนำสกินแคร์ได้เลย เดี๋ยวจะมีคลิปที่สอนแต่งหน้าเนาะเป็นไลฟ์ไลฟ์สอนแต่งหน้าทางนี้แหละค่ะ อ่า เดี๋ยวพี่ป๊อกกี้ก็นัดหมายกับน้องยูรีแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องแต่งตัวเดี๋ยวจะลงไปถ่ายคอนเทนต์ไปอ่าอัปเดตกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเรียนแต่งหน้าด้วยกันนะคะ กับแม่แซม อ่า สวัสดีพี่ฝ้ายค่ะ พี่ฝ้ายวันนี้ก็มาพูดคุยมาถามตอบกันเหมือนเดิม แล้วก็มาขอบคุณ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ที่มีให้แม่แซม ไม่เคยได้รับกำลังใจมากมายขนาดนี้ เป็นกำลังใจที่ที่แบบถ้าถ้าพูดอีกภาษาง่ายๆ คือเราไม่รู้จักกันมาก่อนเลย แต่เราได้รับพลังบวก ได้รับกำลังใจมากมายขนาดนี้ จริงๆมันเป็น ขอบคุณแบบโตเกียวมิวสิกมากๆค่ะ ที่ที่ทำให้แซมได้ได้ลุกขึ้นมายืนใหม่ ได้เลยแม่แซมสัญญาแม่แซมจะมาไลฟ์เหมือนเดิมนะคะมาไลฟ์เหมือนเดิมมาพูดมาพูดคุยเหมือนเดิมนะคะว่า ว่าวันนี้ทำอะไรจะไปไหนยังไงอัปเดตข่าวข่าวของทาง โตเกียวมิวสิกและศิลปินของเรานะคะก็เดี๋ยวอัปเดตคร่าวๆนะคะ อ่าขอบคุณทุกคนที่สั่ง กาแฟโกโก้ชาเขียวใช้ดีค่ะใช้ดีมากๆเลยนะคะอ่า ขอบคุณทุกอ่ามียาสีฟันฟินเดนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้าปิวเพราะเพราะไม่ได้พูดถึงเนาะ อ่า ขอบคุณทุกคนค่ะที่ที่เข้ามา ให้กำลังใจเข้ามาพูดคุยมีมีตั้งบ้านฮักให้แม่แซมด้วยแม่แซมก็ปรึกษาบอสว่าจะดีไหมเราจะทำอะไรเป็นสิ่งตอบแทน เซรั่มเดี๋ยวในไลน์หน้านะคะเซรั่มเดี๋ยวในไลน์หน้าแม่แซมมาปักให้นะอ่าเดี๋ยวไลน์นี้มีผลิตภัณฑ์เท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวแม่แซมสัญญาแม่แซมจะมาไลฟ์เรื่อยๆเลยค่ะมาพูดคุยมาถามตอบแล้วก็มาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะออกเดินทางบอกจองรถโรงแรมไว้ประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ จองจองรถโรงแรมไว้ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วก็พี่แฟนต้า แม่แซมสู้อยู่ค่ะอ่าจองรถโรงแรมไว้เที่ยงครึ่งไปที่สนามบินแล้วก็ไปที่กรุงเทพไปที่กรุงเทพแล้วก็จะเดี๋ยวนั่งแก๊ปกลับไปที่บ้านแล้วก็ เดินทางต่อกลับขอนแก่นนะคะอ่า